ไอเตได้เมลอีก4 นาที งานร้าน
อะไรอะพี่
งานร้านอีก4
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไอ้เฟิร์สไปทำอะไรต่อ
ไม่ได้เจ๊เพื่อน ไม่ทำอะไรเพิ่งงานร้านเสร็จ
พอดี
เอองานร้านเสร็จเฮียพี่ไม่ไปเล่นหรอกไอ
เอางี้เพื่อนมานี่มานี่ กูมีข่าวเว้ยเพื่อน
ข่าวเลย
เออมันพูดไม่ดีกับแก๊งมึงอะ
เอาดี
เอาง่ายเรื่องเนี้ยได้ตีแน่นเออมวยบอกแจ็คแล้วกันโอเคปะว่ากูอะได้ตีแน่นอนถ้ามันอยากตีกับมึงให้มาบอกกูกูมีข่าว
รอแจ็คเลยงั้นล่ะรอแจ็คเลย เออเออ อ่ะแก๊งไหนอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องเออมึงได้ตีแน่นอนมึงได้ตีนะถ้ามึงอยากตีอะ
เนอ โอ้แต่วันนี้หนึ่งเราไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเพื่อนเซ็งอ่ะ
เออวันไหนก็ได้พร้อมตีบอกเลยโอเคป่ะเพื่อนผมเอาง่ายเรื่องเนี้ยเล่นได้แน่นอน
ชัวร์นะ
พี่เจษสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย เออชัวร์
ได้ได้รอบ่อยแจ็ครอบ่อยแจ็คอะ
โอเคได้ได้ได้
ได้อยู่
ได้
แล้วมันรวมตัวทำอะไรวะเพื่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีหัวหน้าแก๊งกูมันเรียกรวมไหมเขาเรียกรวมไม่รู้คุยเรื่องอะไรกูเพิ่งมาเนี่ยกูไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องอะไรไม่รู้
เชีย เอาพวกกูไปฆ่าอีกแล้วปะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่มีหรอกน่าจะเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องงัดร้านเปล่าไม่รู้รอคุยอะ เอาแล้วแก๊งไปไหนหมดอะพวกไอ้วิลลี่ไอ้บุ๊คพวกอะไรไปไหน
ไอวีวิลลี่กับไอไข่ไปพักมันไปเคลียร์เรื่องมันกลับมาเดือนมาเสร็จ พวกมันอะไอบุ๊กไอบุ๊กก็ เคลียร์โปรเจกต์ เคลียร์โปรเจกต์ final ไอแจ็ค
ไม่ว่างเลย
พี่เจสสวัสดีครับ
ก็ตามนั้น
เอ้ยเจสเล่น
พี่ชาย
ไอแจ็คก็หาย
เกมนี้ เจสไปรอดมาแล้วเนี่ย
เลยครับ
เจส มาเล่นเกมมาดิ
เออเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเกมมาแบบ มันไปทำอะไร
พี่เจนถอดเท้าหน่อยดี
ไม่เนาะ ครับ ไอ้วิลลี่ไม่อยู่ฮะกี่วันวะ
ไอวิลลี่ไม่อยู่วิลลี่มันกลับมาต้นเดือนมันสลับกับผมเพื่อนไอวิลลี่อะเพราะเดี๋ยว
และไข่อะ
ไอไข่ก็มาอาทิตย์หน้ามั้งไข่เสร็จอาทิตย์หน้าแล้ว ไอวิลลี่มาสลับกับผมไงเพราะผมไป ต่างประเทศเออ2 อาทิตย์ไง
อ๋อเออ อ๋อไปต่างประเทศเหรอ
ใช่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 
พี่เอสรวยอะ
เฮ้ย
ก็รวยอะ
ทำงานเพื่อนทำงานหาตังค์เติมกาชาเพื่อนหาตังค์เติมกาชา
เนี่ยราชามาแล้วมันมาเดินหน้า
มาเดือนหน้าไงก็เติมก็เก็บตังค์หาตังค์เดือนหน้าไงเพื่อน
เติมเท่าไหร่กี่แสน
ที่แสอะไรเพื่อนเอาแค่ขอแค่มีไม้มีปะมีไม้มีฉลามก็พอแล้วเพื่อนไม่เอาแล้ว
ขอด้วยดิตีให้ด้วยเลยได้ปะ
ขำอ่ะ โอ้ยังซื้อฉลามอยู่เลยเพื่อน สภาพ งอมอ่ะ ล่าสุดเอาจริงๆว่าเงินที่ตอนแรกมีนะตอนแรกมีเป็น10M นะแล้วก็แบบว่า
ทำเหี้ยหมด
ตีตีตีบูเอ็มนายอ่ะตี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 อ่ะแล้วก็แตกอ่ะเหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งอ่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
เออ
เออของมันตียากเพื่อนเอ็มไอกูยังตี20 นาทีเลยแบบ
น่าจะรอตีไม้อย่างเดียวแล้วเอาไม้เอาการันตีว่ะฉลามแม่งชิวๆได้อ่ะ ในอีโมอ่ะ
ไม้ตียัดไปเลยมันมีย้อนหลังนะไม้อะ
เพราะบูมันไม่มีเนี่ยนี่ใช่ป่ะบูมันบอกว่าแล้วแต่ดวงเนี่ย
แล้วดวงไม่มีการันตีเพื่อนบูที่ไหนเขามีการันตีไม่มีมีแต่ไม้ ไม้การันตี
นั่นแหละก็ไปเล่นไม้แหละดีแล้ว
กูว่าอยากได้ใช่ไหมตีไม่ติดทันทีเนี่ย
ไอ้เจ๊เดี๋ยวมาเพื่อนออกไปซื้อของกัน
เออ ไปเป็นงานร้านด้วยร้านมาแล้ว
เอ้าคืออะไร
ไม่เจอแล้วสรุปนี้มันมีงานเทอมอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ว่ารอคุยไม่รู้เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ยเห็นบอสเรียกรวมน่ะไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไรยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้สั่งอะไรไว้เลย
อ๋อ <laughs>
กูก็มามั่วๆมาฟังแหละ
อ๋อ
ซัดเลย ซัดเลย
กูไอ้ซัดได้หมดแหละเพื่อนมึงรู้
ลองเจสอะเพื่อนลองเจสอะใช่ป่ะเพื่อน
ผมซัดได้หมดแหละผมแค่ไม่กล้าเล่นนะเดี๋ยวถ้าทำไปอ่ะ โว้ยมันก็งอมอีกร้องอีก
เจ๊คุยไม่รู้เรื่องให้พี่จุกมายืนร้องเพลงใส่อ่ะ
ต้องรอมันมาคุยกูไม่รู้เรื่องอะไรไง
เดี๋ยวมาไปเซเว่นก่อน
เฮ้ยวันนี้มันมีนี่ป่าวะเห็นเขาบอกมันมีไอ้ดรอปรวมในวันเนี้ย ไอ้ลูกแดง
มีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอีกวะ4 ทุ่ม
ไม่รู้อ่ะเพื่อนแต่เห็นมีไปแล้วนะ
รวบรวมนี่ยังไงอะพี่เจษ
ไอ้ดรอปนี่ไงไอ้ดรอป5 คนอ่ะ
อ๋อจับกลุ่มอะนะ
เออ ใครแม่งขับเรียบร้อยเลือดยาวไว้เฮียรถก็เสี่ยวใครวะ
เฮียดูแกเขาลั่นจัดอะซีนงซีนายอะทิปเปิลโอทิปเปิลเอสอะรันจัดอะ
แต่กูบอกให้ข่าวแน่มึงได้ตีแน่นอนมึงแค่ไปบอกไอ้แจ็คอะ แค่นั้นแหละ
รอแจ็ครอของรอของของตีของชุดนี้ก่อน
เออได้
ตอนนี้เก็บของแล้วรอตีรอน้องๆตีกัน
ได้ได้ ได้ จัดให้
ไม่ต้องห่วงเพื่อนผมมีให้เห็นตลอดอยู่แล้วถูกปะล่ะ
อืม
เรื่องความแหลมอะ
จริงที่ไอ้เหี้ยเล็กนี่แหลมจัดเลยนะช่วงนี้โคตรฮาไอ้เล็กอะโคตรฮา
เออไปสกอร์เป็นไงบ้างวะกะไอเนี้ยที่เขาตีอะ
ไม่รู้เลยกูไม่รู้แล้วมันตีกันไหนไอ้เหี้ยมันตีกันเหรอตีกับใครวะ
เออตีกับทิปเปิลเอสเนี่ย
ตีกันกี่ใบ
ตีห้า เริ่มห้าได้ข่าวว่าเจ็ด
7 ใบเหรอ
เออแต่ว่า
ถ้าสรุปเซนไอ้เซนซิตี้กับซีนายไม่ได้ตีเนาะ
ไม่น่าได้ตี
ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่แต่เนี้ยเมื่อวานมันเริ่มประมาณ3 ทุ่มไอ้4 ทุ่มไปเพื่อนเมื่อวานอะสุดอะ
ตีกันปะตีกันยัง
ตีใส่เลยเขาสู้รถอุ้มอะ <laughs> โห เวทมันคนละคนนะเดเวทมันไอ้นี่ดิของ
มันก็ต้องหกซุนอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ฮะหกซุนมานี่หกซุนโดนเพื่อน
หกซุน ใช่เหรอ
เมื่อกี้ครับแลมโบเนี่ยรถ
ไอ
หลุดหกซุนอะ
S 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 นี่แก๊งหรือครอบครัว
ที่เป็นเอสไงแก๊งเพื่อน
อ๋อเออว่ะ20 ต่อ 10 20 ต่อ 10เลยนี่ว่ะ
15 เหมือนจะ 15
เออ ไม่ไหวแล้วคนละ tier เลย
ใจกล้าเนี่ยไม่ได้เดี๋ยว ของไม่ได้เดี๋ยวของคนอื่นมันก็ฉลาดเหมือนพวกผมเนี่ยเอาจริงๆอะ
อืมคนมันต่างเยอะ
พี่ว่าไอ้นี่ของเยอะปะเซนซิตี้ของเยอะปะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไปไอ้เฟิร์สเอ้ยเดี๋ยวพี่มาน้อง พี่มา
เจอครับ
เจอกันน้องชาย
ไปไหนเพื่อน
หาทรงหาขับรถซุยด้วย
เออหาซุยเล่นดีกว่า เฮ้ย รถเกเท่งอ่ะเพื่อน
พอเพื่อนชิวเพื่อน
เออแบบรถเกเท่งอ่ะ
โคตรแรงเลยพอ
เออเขาบอกว่าเขาปรับมาใหม่ใช่ปะ
400เลย